Nissan March สองพันสิบเก้า ไมล์ห้าหมื่นหกพัน กิโล ไฟหน้า multi-reflector ไฟ daytime กับกระจังหน้าตัวนี้เลย บริษัทเพชรยนต์เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ทางเราจะเป็นรถเกรด A ทั้งหมดที่นำมาขายให้คุณลูกค้านะคะ วันนี้มิกอยู่ที่สาขาเพชรยนต์สาขาหนึ่งสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่แยกมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ เสรีไทย หกสิบแปด ค่ะ ใครที่อยากจะมาดูรถหรือดูรถเป็นนะคะ หรือสนใจอยากจะโทรหาบิ๊กแนะนำคำให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องไฟแนนซ์เรื่องรูปรถรายละเอียดรถต่างๆนะคะ โทรเข้ามาหาบิ๊กได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก แปด เก้า สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เดี๋ยวบิ๊กจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ท้ายคลิปนะคะ ให้คุณลูกค้าที่ไม่สามารถเดินทางสะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ ไม่สะดวกเดินทาง เดี๋ยวบิ๊กส่งรูปทางแชททางไลน์ให้ค่ะ ส่วนใครที่ไม่มั่นใจในไฟแนนซ์ของตัวเองนะคะ ว่าจะผ่านหรือเปล่าผ่านทุกคันดันทุกเคสค่ะ เพียงแค่โทรมาปรึกษากับเบอร์บิ๊กเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนๆ ข้าราชการ เอกชน ไม่เอกชน พ่อค้าแม่ค้า มีหน้าร้าน ไม่มีหน้าร้าน หรืออาชีพอื่นๆ บิ๊กรับปรึกษาทุกไฟแนนซ์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ตัวนี้ดอกเบี้ยนะคะ จะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วก็มีโปรจุกๆ ให้คุณลูกค้าถ้าซื้อกับบิ๊กเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า Nissan March ตัวนี้ของเราได้อะไรไปบ้างสำหรับใครที่มองหารถเล็กนะคะ ไว้ใช้งานคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคุณหนูทั้งหลายนะคะ ที่กำลังมองหารถเล็กขาวๆ ที่ไว้วางใจได้เป็นรถเกรด A นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาขายแน่นอนค่ะ รถของเราเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คสู่ประวัติศูนย์ได้เลย และยังมีอะไหล่พร้อมๆ แค่ คุณลูกค้ากำเงินมานะคะ ก็จะได้รับรถตัวนี้ขับไปได้เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางเรายังมีตรวจเช็ค สองร้อยเจ็ดสิบ กว่ารายการก่อนที่ส่งมอบให้ลูกค้านะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในส่วนนี้เราจะได้อะไรบ้าง รถคันนี้เป็น Nissan March ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้อายุใหม่การใช้งานน้อยมากๆเลย ห้าหมื่นหกพัน กว่ากิโล ถือว่าเป็นรถที่ซื้อมาจอดแน่เลย ในป้ายทะเบียน สอง ขอไข่ รอด รอจุฬาหนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง ตัวนี้กรุงเทพมหานครนะคะ นี่เลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ส่วนยางเป็นล้ออะไหล่ของ เป็นล้อของนิสสันจากโรงงานโดยตรงเลยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู เป็น เป็นสภาพล้อเดิมๆค่ะตัวนี้ มองเห็นไหม อ่า นิสสัน ตัวนี้จะได้ยาง หนึ่งหกห้า นะคะ อาร์ สิบสี่ ครบครบพร้อมๆไปทั้งสี่ล้อเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานค่ะ อยากซื้อรถซื้อความสบายใจต้องมาซื้อที่บริษัทเพชรยนต์เท่านั้นนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นตัวสีขาวตัดกับสีดำนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่ แก้มของตัวรถ Nissan March ตัวนี้ ประตูด้ามจับก็จะเป็นสีอะไหล่สี โครเมียมมาร์ทอย่างนี้ เปิดประตูด้านในนะคะ ภายในก็ยังเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เดี๋ยวบิ๊กจะให้ดูด้านในนะคะ ด้านในก็จะประมาณนี้เลยค่ะ พร้อมขับเลยค่ะ คลีนสปาเรียบร้อยแล้ว แล้วก่อนที่ส่งมอบรถให้ลูกค้าทางเราจะคลีนสปาให้อีกรอบหนึ่งค่ะ อ่า อันนี้จะให้ดูน็อตที่เป็นน็อตโรงงานนะ ยังเป็นรถเดิมๆเลย ให้ดูโครงสร้าง ใครที่สนใจอยากจะมาดูรถมาไม่ถูกโทรเข้ามาหาบิ๊กถามทางได้เลยกลัวว่ารถคันนี้จะไม่เป็นเกรด A จริงๆ ทางเราเป็นรถเกรด A ค่ะ น้อยมากค่ะที่พวก Nissan March ที่จะเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะ รถเล็กรถใหญ่ เพชรยนต์มีทั้งหมด ใครอยากได้คันไหนติดต่อมาได้เลย ปรึกษาบิ๊กได้ แต่บิ๊กจะเป็นกูรูในเรื่องของ Nissan March รถเล็ก Eco car แบบนี้ไปแล้วนะคะ เพราะว่า เป็นรถที่สายประหยัดอยากให้ คุณลูกค้าได้ชมกัน เลยเอามาเก็บรายละเอียดให้ดู เดี๋ยวมาดูด้านหลังของ Nissan March ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ Nissan March หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัวนี้ ไฟท้ายเท่ๆอย่างนี้ น้องมาร์ชนะคะ เป็นรถสายประหยัดนะ นี่มีกล้องหลังให้ด้วย ใครที่ได้ Nissan March ไปคิดว่าคุ้มมากๆเลยนะ ในราคา สามแสนเก้าพัน บาท เดี๋ยวบิ๊กลดราคาจากหน้าป้ายแน่ ถ้าซื้อกับบิ๊กนะ คนที่มีอาชีพ หรือสลิปเงินเดือนนะ หมื่นห้า หมื่นหก ตัวนี้ออกรถคนเดียวจบเลย Nissan March ด้านหลังของน้องเขาจะเป็นอย่างนี้ สามารถถอดวางของได้ เบาะพับได้อยู่แล้วค่ะ ใครที่กำลังมองหารถเล็กหรือว่าต้องการไปใช้งานนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย นักศึกษาผู้หญิง คุณหนุ่มคุณสาวได้หมดเลย เพราะมันเป็นรถที่ รถเล็กเนาะ สะดวกจอดง่ายค่ะ ก็จะได้กล้องมองหลังตัวนี้ด้วย ด้านหลัง จะเป็นประมาณนี้ สามารถจุของได้เยอะอยู่ค่ะ ใครที่อยากไปขายของตลาดนัดเล็กๆ มีล้ออะไหล่ให้ด้วยค่ะ พร้อมชุดอุปกรณ์แม่แรงนะคะ ตัวนี้น้องยังอยู่ครบๆพร้อมๆอย่างนี้เลย สภาพกำเงินมาเลยค่ะ ขับรถออกไปได้เลยเนาะ ซื้อรถต้องซื้อความสบายใจซื้อที่เพชรยนต์ค่ะ รถเช็คประวัติได้นะคะ ด้านโครงสร้างเดี๋ยวให้ดูฝาท้ายนะคะ ให้ดูฝาท้าย ก็จะเป็น เดี๋ยวซูมก่อน อ่า ก็จะเป็นฝาท้ายก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน รับประกันในตัวโครงสร้างนะคะ เมนอาร์ต กลมๆ ทางเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวว่าเราจะ จัดไฟแนนซ์ไม่ถึงประมาณนี้ เรามีไฟแนนซ์รองรับถึงบริษัทสิบ บริษัทมากกว่า สิบ ไฟแนนซ์ แล้วก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะ ตัวนี้ ใครที่ไม่สะดวกมารับรถทางเรายังมีรถสไลด์ ส่งมอบให้กับลูกค้า มาดูเบาะหลังกันบ้างนะคะ Nissan March ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งาน สอง คนถึง สี่ถึงห้า คนได้เลยนะ คันนี้จุได้เลย เป็นเบาะผ้าประมาณนี้นะ แต่ว่า มันยังไม่เปื้อนน้ำ มาดูด้านในของตัวรถกันบ้างนะคะ จะสตาร์ทให้ดูเลย สตาร์ทรอบเดียวติดเลย โอเค Nissan March ตัวนี้นะ อ่าดูหน้าปัดเรือนไมล์ ห้าหมื่นหกพันกว่ากิโล ตัวนี้ยังเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ เป็นโลโก้นิสสัน แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ส่วนวิทยุ เอฟ เอ็ม เนี่ยยังมีตัวซีลอยู่เลยเนาะยังมาจากของโรงงานนิสสัน เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ เกียร์ออโต้ ลักษณะ control ก็จะเป็นอย่างนี้น้อง ลักษณะอย่างนี้เลย ตรงนี้สามารถเก็บของได้ เห็นนะ เปิดให้ดู เก็บของประมาณนี้ Nissan March มีแอร์แบ็กสองใบนะคะ ตัวนี้ แอร์แบ็ก ถุง นิรภัย อ่า แอร์เป็นทรงกลมแบบนี้เลย เห็นนะ หนาวไปหน่อย ขอเบาแอร์แป๊บหนึ่ง ตัวนี้ ด้านข้างคนขับนะ ก็จะเป็น อ่ากระจกไฟฟ้าตัวนี้เลย เป็นทัชล็อกนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเล็กตามหารถเล็กไว้ใช้งาน Eco Car สายประหยัดน้ำมันนะคะ ต้องซื้อที่เพชรยนต์เท่านั้น ซื้อกับ Big Eco Car เท่านั้น สายประหยัดน้ำมัน นะ ให้เอาไปใช้งานคุ้มๆให้ดูหน้าป้าย สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวซื้อกับบิ๊กลดราคาจากหน้าป้ายแน่นอน เดี๋ยวจะแถมโปรจุกๆด้วย เดี๋ยวมาดูส่วนด้านหน้าของเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ ด้านหน้าเครื่องยนต์ของเจ้า Nissan March ตัวนี้ค่ะ เปิดมานะคะ สภาพนี้เลยไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ของเรารับประกันในตัวเครื่องยนต์ สามสิบ วันด้วยนะคะ ทางเราก็ไม่นำรถที่ตัดต่อเครื่องยนต์นำมาขายด้วยเหมือนกัน ทางนี้เดี๋ยวให้ดูแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะ เลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะ ยังคงอยู่ครบๆ เปิดมาไม่มีกลิ่นน้ำมันเหม็นรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพนี้เลย ใครที่ต้องการมาดูรถมาดูกับบิ๊กได้เลย แยกมีนบุรีเสรีไทย หกสิบแปด นะ มาเดินทางไม่ยากนะ หรือว่าใครที่อยากได้คันนี้จริงๆ โทรเข้ามาปรึกษาบิ๊กได้นะ มีมอกครบๆค่ะ สีขาวเป็นสีที่คนส่วนใหญ่เลือกใช้นิยมอยู่แล้วนะ มาดูฝากระโปรงกันเลย เมนอาร์ตกลมๆ เดิมๆ เพชรยนต์ไม่มีย้อมแมวมาขายค่ะ เล่มทะเบียนก็อยู่ที่เพชรยนต์เหมือนกันค่ะตัวนี้ คุณลูกค้าถ้าซื้อไปนะคะ ก็จะได้เป็นลำดับที่สองของเล่มทะเบียนนะตัวนี้ อย่าลืมนะคะ ใครกำลังมองหารถ Eco Car สายประหยัดน้ำมันรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ให้น้อง Nissan March สีขาวตัวนี้นะคะ เป็นตัวเลือกช่วยตอบโจทย์ของคุณลูกค้านะคะ มั่นใจมั่นใจในแบรนด์ Nissan March นะคะ อย่าลืมคุณผู้หญิงคุณสุภาพสตรีนะคะ ที่จะกำลังมองหารถที่ไว้ใช้งานไปทำงานไปเรียนนะคะ ตัวนี้นะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือว่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนี่ออกคนเดียวจบรับรถไปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ Nissan March ตอบโจทย์จริงๆค่ะ ตัวนี้สำหรับรถ Eco Car สายประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นสีที่คนในท้องถนนเลือกใช้อยู่แล้วนะคะ กับใครที่มองหารถสายเดิมๆ สายประหยัดน้ำมันไม่มีตัดต่อเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวนี้บิ๊กฝากเอาไว้นะคะสำหรับไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะ ทางเราไปจัดให้ถึงหน้าบ้านขอแค่นัดมา ไม่สะดวกมารับรถทางเราก็มีรถสไลด์พร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้า ใครที่กำลังมองหารถ Eco Car รถเล็กนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อบิ๊กมาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ บิ๊กทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ตัวนี้ใครซื้อกับบิ๊กนะ จะแถม W Smart ตัวช่วยเหลือบริการฉุกเฉิน หนึ่ง ปีเลยนะคะ บริการน้ำมันหมดช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปี มูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แต่ต้องซื้อกับบิ๊กเท่านั้นนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะที่ รับชมการรีวิว ส่วนคนไหนที่จะอ่าอยากรู้รายละเอียดคันอื่น อยากเห็นคันอื่นนะคะ ส่ง inbox หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามบิ๊กกันได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาบริการทุกไฟแนนซ์นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับเจ้า Nissan March สามแสนเก้าพัน บาท อายุใหม่การใช้งานน้อยมากๆ ห้าหมื่นหกพัน กิโลปี สองพันสิบเก้า ราคาก็คุ้มรถก็สวยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมการรีวิวจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Big Eco Car ด้วยนะคะ สายประหยัดน้ำมันนะคะ รถประหยัดน้ำมันต้องซื้อกับบิ๊กเท่านั้น วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ